สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมไม่มีรถอัปเดตให้ชมนะ <laughs> คือตอนนี้ผมยุ่งงานมากไม่มีเวลาที่จะทำคอนเทนต์รถเลย แต่วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์ว่า ในแต่ละวัน ช่างทอนและทีมงานทำอะไรบ้างนะฮะ นี่ ก็วันนี้ครับเศษเหล็กวันช่วงนี้คือเศษเหล็กขาขึ้นครับเศษเหล็กขาขึ้น ผมก็เลยให้ช่างทอนกับทีมงานนะ ตัดพวกแมคโครตัวนี้ พุ่งกี PC 60นะฮะ PC 60นะครับ สนใจทักมา สนใจทักมา PC 60ตัวนี้สนใจทักมานะครับ แล้วก็นี่ครับเป็น10ล้อครับ ผมจะต่อ10ล้ออีก1คันนะครับ ผมจะต่อ10ล้อไว้ใช้งานอีก1คันนะครับ ผมเพิ่งก็คือผมได้มาเสร็จปุ๊บไปซื้ออยู่อุดรวันนั้นไม่ได้ทำคอนเทนต์ มันเป็น10ล้อ ฮีโน่ ตัวเพลาเดียวเพลา ZM แล้วผมซื้อชุดตัดมาลงอีกชุดหนึ่งผมจะทำรถไว้ใช้งาน ไว้ให้ช่างทอนวิ่งใช้งานขนเหล็กอะไรเงี้ย แล้วก็เศษเหล็กช่วงนี้ขาขึ้น ผมก็เลยให้เขาตัดเศษเหล็กตัดอะไรหมดเลยครับ ช่วงนี้ นี่ครับ ช่างทอนกำลังจัดการงานครับ ช่างทอนอเนกประสงค์นี่แมคโครครับ PC 60ใครอยากได้อะไรตัวไหนทักมานะ ตัวนี้ PC 60นะ ผมเพิ่งตัดออกอ่ะงั้นเอางี้ เดี๋ยวพาดูPC 60ดีกว่า ได้แล้วได้คอนเทนต์แล้ว เมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนี่ครับกระบอกครับ กระบอก PC 60นะครับสนใจทักมาครับ เอาราคาแบบพิเศษสุดๆไปเลยครับ ตัวนี้นี่ครับเขากำลังจะยกไปเก็บนะฮะ ตัวนี้อ่ะวกมาตัวนี้เดี๋ยวจะให้ช่างทอนยกตัวนี้ไปเก็บแล้วก็ค่อยคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้เป็น Hino FL 176นะครับผมจะต่อผมซื้อชุดตัดอีกชุดหนึ่ง มาต่อเพื่อทำรถ10ล้อไว้ใช้งานเอง ต่อเสร็จแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง เนี่ยครับ แล้วก็ตรงนู้นช่างทอน เดี๋ยวให้ช่างทอนพาดูแมคโครก่อน ช่างทอนพาดูอะไรแมคโครหน่อยครับว่าอะไรตัวไหนเป็นยังไงฮะ นี่กระบอกอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวช่างทอนจะยกไปเก็บเนี่ยพอตัดบูมตัดอาร์มเป็นเศษเหล็กเสร็จแล้วก็ เราก็จะมาแยกอะไร ใบโซ่ใบเป็นไงช่างทอน โซ่ใบถือว่าโอเคนะ โซ่ใบถือว่าโอเคครับ PC ตัวนี้ PC 60นะครับตัวนี้ PC 60เครื่องเป็นอะไรครับช่างทอน
น่าจะ
ร้อยแรงใช่ไหมร้อยแรงฝาขาวเนาะ เครื่องเป็น 4BB ใช่ไหมหรือว่า 4BC 4BB โอเคครับร้อยแรงฝาขาวนะฮะตัวนี้เนี่ยครับผมตัดโซ่ใบถือว่าสวยเลยเดี๋ยวเดินรอบไปฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยว FC เราจะบ่นว่าผมไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ลง <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ลงจริงๆครับพอดียุ่งกับการตัดเหล็กดูไบนะครับ <laughs> ดูไบแมคโครนะครับไม่ใช่ประเทศดูไบ
สวย
<laughs> สวยเลยครับ ก็ปั๊ม
ตัวเดิมก็ใช้งานได้ทั้งสอง
ใช้งานได้ทั้งสองเลย
มันจะเสียตัวนี้ครับ
อ๋อเสียระบบแพ control ใช่ไหม
ใช่
อ๋อแพ control เสียแต่ว่าปั๊มอ่ะปั๊มยังโอเคอยู่ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับปั๊มนะครับ โอเค เดี๋ยวดูอุ๊บเดี๋ยวลงมาฝั่งนี้ นี่ครับ ตัวรถนะครับ ใบสวยนะครับโซ่ใบสวย ลูกค้าท่านไหนที่กำลังหาโซ่หาใบทักมา เครื่องดีมาก
เครื่องดีเครื่องดีครับใช่
เนาะช่างทอนเนาะ เครื่องดีจริงๆครับตัวนี้ เครื่องดีมากครับ เครื่องพร้อมปั๊มราคาเท่าไหร่ทักมาหาผมเดี๋ยวผมจะเปิดราคาถูกๆให้เลยเครื่องพร้อมปั๊มเครื่องดีมากนะตัวนี้เครื่องดีจริงๆครับยอมรับเลยว่าเครื่องดี นี่ครับตัวเดินดูตัวเดินนะครับ นี่ครับ โซ่ใบถือว่าสวยนะ เฟรมก็ถือว่าสวย สนใจชิ้นไหนทักมาหาผมเลยวันนี้ช่างทอนกับทีมงานครับ กำลัง ตัดเหล็กเศษเหล็กขาขึ้นครับผมเอาเศษเหล็กออกแล้วก็จะตัดอะไรไปวางไว้หน้าร้านฝั่งนู้นนะครับตัดอะไรไปวางไว้หน้าร้านฝั่งนู้น เครื่องตัวนี้มันวันนั้นเราสตาร์ทขับขึ้นขับลงเป็นเรื่องปกติเนาะช่างทอนเนาะ เป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่า ก็คือแพปั๊ม control มันเสียช่างทอนก็เลยบอกว่าตัดแยกอะไรเลยโอเคเอาตามนั้น แต่ว่า รถแมคโครพวกตัวใหญ่ตัวอะไรผมก็ยังอยู่นะฮะราคามิตรภาพด้วย นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆที่หน้าร้านนะฮะ นี่ เนี่ยวกกลับมา มาดู เนี่ย ผมไปซื้อมาแล้วผมจะให้เขายกไปแล้วก็ผมจะวางกระบะใหม่วางหัว วางเครื่องผมซื้อชุดตัดญี่ปุ่นมานะฮะผมจะทำคันนี้ไว้ให้ช่างทอนขับส่งของขับใช้งานอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยคันนี้ สบายสบายเลยนี่ทีมงานครับกำลังขึ้นเหล็กครับ ขึ้นเหล็กใส่รถนะครับนี่เศษเหล็กก็จะประมาณในลักษณะนี้ครับเศษเหล็กครับ ตัดกองกันเต็มแบบนี้แหละครับเศษเหล็กขาขึ้นครับตอนนี้ เศษเหล็กจนแบบโอ้ ก็คือผมทำอะไรมา หลายปีละ เศษเหล็กขาขึ้นแบบนี้ เคยเจอครั้งหนึ่งปีนั้น น่าจะ ขึ้นมาแบบนี้แหละ แล้วก็ลงแบบหานุโหดเลย ลงแบบกระโจนกระโจนกระโจนลงจนเหลือ4 บาท <laughs> ตอนนั้นได้กองเศษเหล็กกันเต็มเลยครับ แล้วทีนี้มาปีนี้ครับขึ้นมาอีกแล้วครับ ผมก็เลยเริ่มตัดอะไรที่มันอะไรที่มันไม่สวยอะอะไรที่มันไม่ดีอะ ผมก็ตัดทิ้งหมดเลย ตัดเศษเหล็กทิ้งหมดเลย นี่ครับ ตัวนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ ผมจะต่อเป็นรถล่อง10 ล้อไว้ขนของ ถือว่าโอเคอะ ถือว่าสวยอะดูดิ ชัดซีสวยๆแบบนี้ครับ ผมจะต่อ10 ล้อไปใช้งานเองครับ ดูครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ดูครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวต่อเสร็จแล้ว มันจะออกมาแบบไหน ต่อเสร็จแล้วจะออกมายังไง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกัน ส่วนใครที่กำลังหาอะไหล่ PC 60 ตัวนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ PC 60 นะ ผมตัด 120 รุ่น 1 มั้ง รุ่น 1 หรือรุ่น 2 นี่แหละ อยู่ข้างหลังอีกหนึ่งตัวนะฮะ อีกหนึ่งตัว ตัวนั้นก็เครื่องดี ผมก็เริ่มตัดแล้ว แต่ว่า ก็คือส่วนมากมันจะมีปัญหาเรื่อง ปั๊มเพิ่มไอ้ปั๊ม control อะไรมันนี่แหละ ประมาณนี้แหละที่ช่างทอนบอกนะครับ มันทำงานไม่คล่องตัว พอไม่คล่องตัวปุ๊บผมก็ตัดเลย ไม่เก็บละ นี่ครับ บรรยากาศ ตอนเช้าๆครับ อัปเดตหน้าร้านกันไปนะฮะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่ครับ ทีมงานเราตอนเช้าๆครับ สนุกสนานกันไปครับ ไม่ซีเรียสครับทำงานแบบไม่ซีเรียสมันก็โอเค อะไรพวกตัวเดิน พวกตัวเดินผมก็เยอะนะ แต่มันยังไม่มีเวลาได้เอาจัดอะ ได้ยังไม่มีเวลาที่จะไปจัดหน้าร้านเพราะมันก็เลยวางทับๆกันแบบนี้เหมือน มันยังไม่สวยอะ <laughs> แต่ว่า มันก็มีราคาในตัวมันแหละ แล้วก็ขาตั้ง ของหางลาก คือขาตั้งของหางลาก ผมได้หางลากเก่ามาเข้ามาตัดนะครับ ขาตั้งของหางลากใครอยากได้ไป ปรับปรุงอะไรก็ทักมาคุยกับผมได้เลยครับ นี่ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆภายในร้านแบบนี้นะฮะ นี่ครับ ชุดหางลากผมก็ตัดแบบนี้นะครับ บรรยากาศในร้านแล้วก็มันจะมีกลุ่มหนึ่งเป็น ฝั่งนู้นนะครับ เป็นรถดัม ผมได้รถดัมมาประมาณ4 คันตอนนี้ ผมได้รถดัมมา4 คัน แต่ผมไม่มีเวลาที่จะทำคอนเทนต์แต่ว่าผมสัญญาครับ ผมจะพยายามหา เวลามาทำคอนเทนต์ให้ชมกัน คอนเทนต์รถดัมชุดเนี้ย จะพยายามหาเวลามาทำเลย ตัวนี้เครื่อง EK 100นะครับ EK 100ถือว่าสวยนะ เดี๋ยวให้เขาทำความสะอาดหน่อย เดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็มีเวลา ถ้าใครอยากฟังเสียง ทักมาครับ เดี๋ยวผมทำคอนเทนต์ให้ชม ตัวนี้ EK 100ครับ นี่ครับรถดำกลุ่มนี้ สภาพตอนนี้ยังดูไม่ดีนะ เพราะว่ามันมีพวกเหล็กพวกอะไรมาทับอยู่ เดี๋ยวให้ช่างทอนเอาออกไปแล้วก็สตาร์ทขึ้นดัมขึ้นอะไร ไปยืนทรงห่างๆล่ะ เดี๋ยวมันก็สวยครับ มีทั้งหมด 4 คันตอนนี้ แต่ยังไม่มีเวลาที่จะทำข้างหลังนู่นก็เป็นพวกแมคโครเป็นอะไรนี่บรรยากาศภายในร้านผมนะฮะ บรรยากาศภายในร้านตอนเช้าๆ ก็เดี๋ยวให้เขาทำอะไรไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรถดำคันนี้ก็ถือว่าสวยนะ เป็น Isuzu 115 หัวโตด้วย ตัวนี้สำหรับสายปั้นเท่านั้นแหละครับ แต่ว่าถามว่าวิ่งใช้งานได้ไหม เขาบอกว่าวิ่งใช้งานได้ แต่ผมยังไม่รู้รายละเอียดว่าใช้งานได้ขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง เนี่ยเป็นลักษณะสายปั้นครับ ลักษณะสายปั้นถามว่าทำงานได้ไหมทำงานได้หมดครับ แต่ว่ามันต้องแต่งเติม ผมก็เลยขายราคาที่มันไม่สูงอะราคาที่มันต่ำเดี๋ยวรู้ว่าผมจะขายเท่าไหร่อ่ะโอเค นี่ครับ เดินไปบรรยากาศตอนเช้าๆครับ พบปะกันพี่น้องเรา พวกชัดซีพวกอะไรก็มีนะ ชัดซีพร้อมเล่มพร้อมจด มีในห้องเครื่องก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ โอเค ท้ายคลิปละ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 0956643826 นะครับ ID Line ผมนะฮะ ตัว B กับตัว T 8513 ย้ำนะครับ 8513นี่ครับทีมงาน ท้ายคลิปแล้วก็ ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ